อันนิชาถือค่ะ จุดเทียนเลยค่ะ ตั้งเลยค่ะ ทำเหมือนเขาเลยค่ะ ตั้งดีๆหน่อยดิ ตั้งเลยค่ะ ตั้งเลยค่ะ เอาไหว้เลยค่ะ ไหว้เลย สาธุเลยค่ะ ให้พี่นัทปักให้ค่ะ ทำได้ไหมชา ทำได้เปล่า ตั้งเลยดีๆสิลูก เดี๋ยวร้อน